You're the one for me. We go together like cookies and cream. You're so cute. The day I fell for you, I didn't have a parachute.
If you're feeling sick, I'll look after you, entertain you when you're feeling bored. I'll still love you back in the future when you're fat. You will never ever feel ignored.
ซานฟรานเนี่ยเป็นเมืองที่พวกเราสองคนเนี่ยมี ความทรงจำที่ดีอยู่มากนะครับเริ่มต้นที่ผมได้มีโอกาสศึกษาต่อที่เมืองซานโฮเซซึ่งเมืองใกล้ๆซานฟรานนะครับ
ใช่เพราะว่าเราอะค่ะเจอกันวันแรกที่งานวันประถมนิเทศเรียนปริญญาโทด้วยกันตอนแรกคำก็นั่งกันอยู่ก่อนแล้วกับน้องคนไทยคนหนึ่งที่โต๊ะแล้วพี่ต้นก็ค่อยตามมาเนื่องจากมาสายแล้วเขาก็เขามานั่งปุ๊บเขาก็แนะนำว่า
อืม นี่มันมาสายมากวันนั้น
เฮ้ยเขาชื่อชาเราก็เกือบเมากับน้องอีกคนหนึ่งว่าเฮ้ยคนอะไรอะชื่อชาเพราะเรานึกว่าไม่รู้ว่าเขาคนไทยนึกว่าเขาคนเกาหลีสรุปว่าอ้าวคนไทยเหรอดีนะไม่เมาไปก่อนแล้ว
ขอโทษ ต่อมาก็ได้มีโอกาส ได้ไปเที่ยวที่เมืองซานฟรานซิสโกนะครับก็ผมก็ไปเช่ารถนะครับพาน้องพัมเที่ยวนะครับ เพราะนั้นก็ได้มีโอกาส พาไปเที่ยวสะพานโกลเด้นเกตพาไปเที่ยวจุดสวยๆในเมืองซานฟรานนะครับ
ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเดทครั้งแรกของเราเลยเนาะ
อืม
อืมพาไปสวยมากวิวสวยมากแล้วซานฟรานเป็นเมืองที่ค่อนข้างโรแมนติกเราก็เลยรู้สึก มีความทรงจำดีๆกับเมืองซานฟรานซิสโกค่ะ
ตอนนั้นเลยครับตัดสินใจเลยครับคนนี้จีบ
Make you smile.
ก็เพราะว่าเธอคือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา และฉันจะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ แต่ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Ooh, baby, I love you.
Baby, I love you.
Ooh, baby, I love you.
Well, baby, I love
พอผมรู้จักกับน้องพัมสักพักนึงเนี่ยก็พบว่าน้องพัมเนี่ยก็ชอบเล่าเรื่องของหมาปอมที่เขาเลี้ยงที่บ้านที่เมืองไทยให้ฟังนะครับก็เลยคิดว่าโอเคถ้าอยู่อเมริกาเนี่ยก็อาจจะเหงานะครับก็เลยตัดสินใจว่าพาน้องพัมเนี่ยไปดูหมาปอม
ช่วงนั้นวันเกิดพอดีเลยพี่ต้นก็เลยบอกว่าป้าเดี๋ยวไปเลือกซื้อหมาปอมกันเราก็ไปดูกันที่บ้านหลังหนึ่งสุดท้ายเราก็เลือกตัวนี้มาค่ะ เราก็ตั้งชื่อว่าคากิคากิก็เป็นถือได้ว่าเป็น American citizen ก็คือเป็นหมาฝรั่งแต่พูดไทยชัดมาก
ชัดมากครับ
แล้วพอเรากลับไทยปุ๊บเราก็เอาคากิกลับมาด้วยตอนนี้คากิก็มีเพื่อนอยู่สองคนค่ะชื่อโคด้าแล้วก็แบมบี้ตอนนี้เรามีทั้งหมดสามตัว
ครับก็พอกลับมาไทยแล้วเนี่ยครับเราก็ เราสองคนนะก็จะมีนิสัยเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือชอบพาหมาไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพาไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะนะครับ หรือว่าพาไปว่ายน้ำนะครับ ก็เรียกได้ว่าหมาป้อมนะครับทำให้เราสองคนเนี่ยสนิทสนมแล้วก็รู้จักกันในส่วนต่างๆมากขึ้นนะครับ ถือว่าเป็น จุดสำคัญ ของชีวิตเราเลยก็ได้ครับ
Everything that a guy could give, so I give you all the heart that I've got in return, 'cause you're my gift from heaven. We're living in the present, the present that I give to you.
Oh, baby, I love you.
Baby, I love you.
ระหว่างปิดเทอมมันก็ชอบขับรถขึ้นไปเล่นสกีเพราะว่าขับไปไม่กี่ชั่วโมงสามสี่ชั่วโมงเอง
อ่าทำเรื่องอะไร
ทำเล่นสกีส่วนพี่ต้นน่ะเล่นสโนว์บอร์ด
โอ้ชอบมากเลยนะครับก็พอกลับเมืองไทยแล้วครับเราก็รู้สึกว่ายังชอบกีฬาประเภทนี้อยู่นะครับก็จะหาโอกาสนะครับไปเล่นสกีที่เมืองนอกนะครับอย่างเช่นที่เมืองที่เกาหลีหรือที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้ประสบการณ์ดีๆนะครับได้ได้ได้ทำอะไรดีๆร่วมกันเยอะครับแล้วผมก็ยังหวังว่านะครับปีๆต่อๆไปเนี่ยก็จะพยายามพาน้องพามเนี่ย ไปเล่นสกีด้วยกันอีกนะครับเราเราชอบกีฬานี้จริงๆครับเป็นกีฬาที่ผูกความสัมพันธ์ของเราไว้เลยจริงๆครับ
There's no one above you.
Oh, baby, I love you.
Oh, baby, I love you.
Yeah, yeah. Do, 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 do. Do, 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 do. Oh, oh, oh. Do, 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 do. Yeah, yeah. 'Cause you're my girl from heaven.
We're living in the present.
The present that I give to you. Baby, I love you.
เจ้าบ่าวกำลังรอเจ้าสาวอยู่ครับ เธอบอกว่าตื่นเต้นมากครับตอนนี้มือหนึ่งมีดอกไม้มือหนึ่งมีน้องหมานะครับก็จะขอเจ้าสาวแต่งงานนะครับ นะพี่ไม่เคยคิดว่าชีวิตตัวเองจะจริงจังกับอะไรได้แต่พอเป็นเรื่องของเรา พี่อยากจะให้มันดีและพี่ตั้งใจจริงๆนะ ยังไงก็แต่งงานกับพี่นะ
พี่ค่ะ อืม <laughs> โอเค ก็ขอบคุณที่ทำให้ฝันความเป็นจริงนะคะ ไม่คิดว่าพี่ต้นจะทำได้เพราะปกติไม่ใช่คนโรแมนติกแต่อันนี้ happy มากๆเลยค่ะที่ทำให้